สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูปฏิกิริยาของน้องไข่มุกนะคะ หลังจากเห็นพี่กลับมาจากลานแสดงนะคะ ร้องใส่เลย ดูร้องใส่พี่ใหญ่เลย คางนะคะ คาง คิดถึงพี่ทองคำนะคะ โหเสียงคางยาวมาก มาแล้ว มาแล้ว พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว โอ้ดูคาง คางหากันนะคะ คางหากันนะคะ คิดถึงพี่มากนะคะ โหพี่ไปแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะ ดูนะ เสียงอ้าปากอ่าที่เห็นอ้าปากนี่คือนางคางอยู่นะคะ โอ้โห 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 หันไปถามพี่แล้ว พี่ทองคำไปไหนมาคะ ไข่มุกถามพี่ทองคำเนาะ พี่ทองคำไปไหนมา ดูเสียงคาง ยังไม่หยุดเลย หนูร้องไห้เหรอลูก ร้องไห้เหรอ คิดถึงพี่มากจนร้องไห้เหรอคะ ดูน้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเลย พี่ทองคำก็เพิ่งกลับมาจากแสดงนะคะ ทำงานได้แล้วนะคะ ออกไปแดนมาเหรอลูก
ยังไม่เด่นแล้ว
ทำไมมีแต่ขอสองอัน
ไม่ทัน
ทองคำเพิ่งกลับมาจากลานแสดงนะคะ เหนื่อยไหมคะ สวัสดีครับ ทำอะไร ทำอะไร <laughs> นึกว่าแต่จะสวัสดี หยุดเลย ถอยเลย ถอย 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 ไม่ต้องมาเลย ต้องมานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนะคะ หลังจากที่ควานนะคะ กลับมาจากลานแสดงเนาะ กลับมาจากแสดงช้าง ควานจะทำอะไรต่อนะคะ นี่ไง จับไม้อะไรอ่ะ
ไม้กวาด
คาด <laughs> เป็นงานประจำนะคะ งานประจำ หลังจากกลับมา
งานหลักงานหลัก
หลังจากกลับมาจากแสดงช้างนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดนะคะ บริเวณหลักที่น้องอยู่นะคะ โอ้โห action ใส่กล้องด้วย อย่างรออะ ทำไมไม่ช่วยพ่อล่ะ ทองคำ ทำไมไม่ช่วยพ่อ ทำไมวันนี้นิ่งจังเลย
ง่วงนอน
หืมอีนี่นี่นะ
อืม
ง่วงนอน
อืม
คือว่าง่วงนอน
อืม ผมยืนหลับ
ยืนรับ อยู่ใส่
อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่แหละ
เมื่อกี้นะ
ก่อนจะออกไป
ก่อนจะออกไปแสดง โอ้
ต้องใส่ยุงหลาย
อยากนอน ยามคืนบ่ได้นอน
ยุงมันหลาย
ยุงเยอะ
ยุงตามัน แม่นต้องแข่งต้องแข่งถิ่นตัวนอนเลย
ทองแท่งนี่นอนบ่ได้อายเลยเด้ ทองแท่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทองแท่งวันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ปู่ไม่อยู่ ดูดูดูการเก็บของเขานะคะ ปุ้งกีมีไม่ใช้นะคะ ปุ้งกีมีไม่ใช้
คนเขามีแรง
ดูนะคะ เอาแบบง่ายๆอ่ะ อ่า อ่า
ชิวๆ
ถูเสาละ ถูเสาละ ตาจะหลับแล้วเหรอลูก นอนเลยไหมล่ะ นอนเลยไหม <laughs>
เดี๋ยวกันนี่เลย
ไปด้วย อุ้ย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 เพื่อนยางไปปุ๊บหันมาเลยอ่ะ ไปเล่นกับไข่มุกดีกว่า มุกจ๋า
ไข่ดัน น้องไข่ดัน
มุกจ๋า คิดถึงพี่มากเหรอลูก ฮะ คิดถึงพี่มากเหรอคะ เดี๋ยวให้พี่หาย หายเจ็บขาดีๆก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูค่อยเล่นกับพี่เนาะ เดี๋ยววันหลังปล่อยให้เล่นกับพี่เลย ให้พี่หายดีก่อน โอ้ยไงง่องแล้วทองคำเอ้ย อือหือ เต็มดังเลยบ่เธอนี่ โอ้ย
แป้งฝุ่น
อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน น้องต้องใช้ดินไอ้นี่หลังไว้ นั่นนี่ นั่นนี่ เฮ็ดใส่หูได้นั่น หูได้นั่น เอาผมจะกินหัวบัวแล้วครับ <laughs> พ่อแมวย่าให้ผมกินครับ <laughs> ผมจะกินเสาโชว์ครับ เสาเขาหักหมดแล้วทองคำ ไปอยู่ตรงไหนนี่ของเขาเสียหายตรงนั้นนะคะ โอ้มันไงล่ะพอแล้ว มันไงมันไง โอ้อะไรคะ <laughs> โอ้ยแม่ลืมเบิงโอ้ลาอยากเรียนนา ลาอยากเรียนนะแม่นะ งูแม่บ่ได้เบิงเนาะข้าทหารเบิงพี่ทองคำอยู่ เพื่อก็ยืนถ่าซะแล้ว เพื่อก็ยืนถ่าเรียนนะแม่ซะแล้วนี่ ดูทำหน้า ทำตาละห้อยเชียว ไข่มุกไข่มุก ไข่มุกช่วงนี้ไม่ได้ไปแสดงนะคะ พอดีน้องชายไปฝึกงานนะคะ ไปฝึกงานหลายเดือนมาก น้องไข่มุกช่วงนี้ก็เลย พักงานยาวหน่อยเนาะ ดูดูนักเลงดูนักเลงดูนักเลงนะคะ ดูนักเลง แอบมีทำใส่เราด้วยอ่ะ เอาปีนเสาโชว์สิลูก ปีนเสาปีนเสาเพิ่นว่าปีนเสาโชว์สิ โอ้เฮ้อเฮ้อนี่ เนี่ยเนี่ยมาดิแม่มาดิอ่ะมาดิแม่ <laughs> ยืนมองหน้าเออ นักเลงเถอะวะ
ไม่มาโดน
ดูนะคะมียืนมองหน้าเราด้วย นะฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่ฮันเน่ไอเห็นกล้องไม่ได้นะเนี่ย ดูนะคะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขาจะทำอะไร เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะนอนลงนะคะ เห็นกล้องไม่ได้ รู้งานหมดแล้วช้างเนี่ย น่ะน่ะ
วิว
หันหน้ามาโชว์อย่างเดียวเลย หันหน้ามาโชว์อย่างเดียวเลย เฮ้อเฮ้อ อย่าเก่งนะทองพ่ออยู่ข้างหลังนะทอง
มุก โอ้ย
ไข่มุกจะช่วยพ่อ ไข่มุกจะช่วยพ่อกวาด
ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวข้าหัก
โอ้ไข่มุกบอกเซงเลยหนูอยากช่วยอ่ะดูดิดูดิ หนูอยากช่วยอ่ะ หนูไม่มีอะไรทำอ่ะหนูอยากช่วยพ่ออ่ะ
ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวข้าหัก
เหงาเหรอลูกเอามูมูมาเล่นด้วยไหมเล่นกับมูมูไหม ไม่
บ่ต้องซอยมันจะหัก
หนูอยากช่วยอ่ะพ่อหนูอยากช่วยอ่ะ โอ้ท่านี่ก็จะอีหยังดอกนี่ เออ
เอกลักษณ์สวัสดี
เอ อ เบิ่งเบิ่งเออเบิ่งไหม งัดดินขึ้นมาพร้อม ดูไข่มุกไข่มุกจะทำอะไรนะ ไข่มุกแอบเล่นคาดแล้วนะคะ แอบเล่นคาดแล้ว
หยุด
อ่าแฮ่ จะหักหรือ
กวาดกวาด
คิดว่าพ่อไม่เห็นเหรอ
กวาด
อ่ากวาดสิ
ไหนกวาดมากวาด
กวาด
ไหนกวาดยังไง ไหนกวาดกวาด
เอา
กวาดในเมืองเนี่ยไหนทำยังไง
กวาด อยากเอาไปเล่นนักใช่ไหมกวาดเลย
กวาด
กวาดเลยใครบอกให้เอาไปเล่น
นี่
อย่าทิ้ง
กวาด
อ่า
เออกวาดมากวาดมากวาด กวาด
ถอยมาเออถอยน่ะถอย
เออถอยมาถอยกวาด
ถอยมา
ถอยมา
โอ้ทางนี้ โอ้
แล้วมากวาด
โชว์ใหญ่เลยทางนี้โชว์ใหญ่เลย
หืมหืม
ปีนเสาโชว์นะคะ สงสัยเมื่อกี้ยังโชว์ไม่เต็มที่นะคะ โชว์ที่ลานแสดงยังไม่เต็มที่นะคะทองคำมาโชว์ที่บ้านนะคะ
ฝากไว้ใกล้คน
เก่งมากเลยนะทองคำ เดี๋ยววันหลังจะให้โชว์แบบเต็มรูปแบบเลยนะเอาไหม เดี๋ยววันหลังจะให้แดนให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ พูดถึงเรื่องแดนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถาม พ่อใหม่นะคะ คุณเคยสัญญาอะไรไว้คะ ถ้าถ้าหนึ่งหมื่น sub ถ้าหนึ่งถึงหนึ่งหมื่น sub คุณจะทำอะไรคะ คุณบอกว่าคุณจะทำอะไรคะ เออไม่เอาไม่ยิ้มสิต้องกล้าหน่อยสิตัวเองเป็นคนพูดเองอะ
เฮ้ยจำไม่ได้
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
จำไม่ได้จำไม่ได้
ทำอะไรมีพยานอยู่นะคะมีพยานอยู่
จำไม่ได้จำไม่ได้
อย่าให้อย่าให้ต้องขุดพยานออกมาพูดนะคะ
นี่ยังจำไม่ได้เลยเดี๋ยวขอนอนคิดสักคืนก่อนนะ
<laughs> พ่อไหมพ่อใหม่บอกว่าถ้าถ้าถึงหนึ่งหมื่น sub นะคะพ่อไหมจะอ่าพ่อใหม่จะแดนให้ดูนะคะ
เอาเอาจริงเหรอ
จริง เอาไหมล่ะ
แต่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 
<laughs> โอ้ยทำไปได้ดูลูกชายดีกว่าลูกชายจะกินเสาโชว์แล้ว อย่าลืมนะคะหนึ่งหมื่น sub นะคะยังไงก็ ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะช่วยกด subscribe กันมาเยอะๆนะคะ ให้ถึงหนึ่งหมื่น sub ไวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลีลาการแดนของพ่อใหม่กันนะคะ
มามา
ลีลาการแดนนะคะ ระหว่าง
มามามา
พ่อใหม่กับ น้องช้างของเราเนาะ
มามา
เอาเป็นทองคำดีกว่าเนาะ
มา
เรามาดูนะคะว่า
มา
พ่อกับลูกเนี่ยใครจะมันกว่ากันนะคะ
มา
ยังไงก็
หยุดมา
เอาใจช่วยให้ครบหนึ่งหมื่นซับเร็วๆนะคะ อ๋อสาดน้ำมาแบบนี้ก็ถือคนละเนาะ มุกยายางมาทางแม่วะเนาะ ยางมาทางแม่แม่ก็เปียกน้ำตัว
มามามากินน้ำก่อน
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หลังจากที่น้องทองคำนะคะกับจากลานแสดงเนาะ พามาดูปฏิกิริยาของน้องไข่มุกนะคะ ว่านางจะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะที่พี่กลับมานะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ